สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับในเรื่องของกัปตันลินัสตอนที่ 9 นะครับ มาถึงเมืองฮัมบูร์ก อลาดินก็บอกว่า กลิ่นขี้เลื่อยช่างเย้ายวนใจเสมอ เรากำลังทำถังใหม่กันอยู่ใช่ไหม กำลังมาหาถังไม้โอ๊ก กัปตันลินัสเราบอกว่าใช่ ถูกต้องแล้ว คุณเริ่มเข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นแล้วล่ะ อี ฉันสามารถทำมันได้ ถ้าฉันพยายาม กัปตันเราบอกว่า งั้นเรามาจัดระเบียบกันสักหน่อยก่อนที่จะไปอู่ต่อเรือกันเถอะ อลาลินว่า คงใช้เวลานานมากเลยนะ เวลาเริ่มใช้ ลินัสบอกว่าเลิกบ่นได้แล้วล่ะเดี๋ยวจบแล้วอยู่นิ่งๆไว้เถอะ เดี๋ยวก็จบละ ได้ไปทำหรือยัง <laughs> เกมมันชอบอย่างนี้นะเอาละดูตามบทสนทนานะ เอาละว่า ฉันคิดว่าจะหลงกลสักครั้งสองครั้งเหรอ ฉันจะไปดูแถวๆนี้ก่อนดีกว่า เอาคิดอยู่นะกัปตันลินัสเอาลินไปที่นั่นแล้ว อยากให้เขามาช่วยไหมล่ะ เอาคิดอยู่อีก ดังนั้นฉันน่าจะทำแบบนี้ได้ อะไรเนี่ยเสียงแหลมๆฟิตฟิตอะไรเนี่ย โอ้ นี่ภาษาอะไรเนี่ยภาษาเกาหลี <laughs> ขึ้นมา เฮ้ย ใครเนี่ย ล็อกหน้าคาร์ลอส โอ้ ไม่เคยเห็น แล้วไม่ได้เป็นเมดอะไรด้วยนะ อนาคต ขนาดพอดีมือสวยงามมากเลยค่ะ อ่านว่าดายา คาร์ลอสดายานะ ดายา ลีนัทเรา เพราะว่ามันถูกสั่งทำเป็นพิเศษนั่นเองครับ ชวนสาวคุยแล้วเหรอ ลีนัทบอกว่าขออภัย ผมให้คุณไม่ได้เพราะคุณ จะใช้มันเองไม่ยอมให้ด้วยมีของให้ ถือตะเกียงอ่ะ ดายาเอ๊ะฉันคิดว่ามันแค่แขวนไว้เป็นของตกแต่งเฉยๆ หมายถึงตะเกียงใช่ไหม ความคิดที่น่าสนใจครับ ลีนัทว่านะ ดายาว่า แกนกลางนี้ทำจากโลหะใช่ไหมคะการสั่นสะเทือนจะน้อย กว่ามากเมื่อเทียบกับกรณีทำจากไม้เพียงอย่างเดียว ดายาเขาบอกว่าฉันไม่เคยเห็นใครยึดมันได้แบบนี้เพื่อทำให้มันสมดุลมาก่อนเลย ลินัทบอกว่า ผมเติมมันลงไปเพื่อลดการสั่นสะเทือนระหว่างการเดินทาง มันหนักแต่ทิศทางจะคงที่กว่า ดายาว่า ถ้าฉันขัดให้บางลงสักนิดนึง และเสริมความแข็งแรงให้กับตัวพื้นผิวด้วยเส้นโลหะ มันจะ แตกน้อยลงแม้ในเวลาที่สะท้อนแสง ตัวสะท้อนแสงเหรอ ตัวส่องไฟไหม นั่นคือตะเกียงนะ ดายาว่า และนี่คือไม้เมเปิลใช่ไหม ลายไม้ดูเหมือนไม้เมเปิลเป๊ะเลย กัปตันลินัทเราบอกว่าใช่ครับ มันมีความยืดหยุ่นและทนทานดีครับ ดายาว่า แต่ว่าทำไมคุณถึงพูดกับฉันอย่างเป็นกันเองแบบนี้ล่ะคะ ก็จะจีบ <laughs> เปล่าเอาลาลินไม่อยู่เอา ลินัทล่าเริงเลยใช่ไหม การพูดอย่างเป็นกันทางการมันยุ่งยากครับ ดายาว่าไงเนี่ย ว่าเย่ คนที่แปลกอะไรอย่างนี้นะใช่ไหม ดายาว่าต่อ ฉันไม่น่าจะเริ่มคุยกับเขาเลยจริงๆมีคนหนึ่งมาด้วย มีบอดี้การ์ด ดักนาคุณอยู่ที่นี่เอง โอ้คนสวยก็ต้องมีบอดี้การ์ดนี่นะ ดายาบอกว่าขออภัยที่หายตัวอย่างกระทันหัน เอ้า ลีนัทเราคิดหนักแล้วมีบอดี้การ์ดนะ ดักนาเหรอ ถ้าเธอนั้นดูเป็นลูกสาวคนเดียว ที่ยังมีชีวิตอยู่ของตระกูลพ่อค้าชาวสวีเดนเอ้ารู้เรื่องมาจาก EP ที่แล้วก่อนหน้านี้ ที่ออกมาจากเมืองลุสเบิร์กเนาะ ก็มีพ่อค้าคุยกันนะที่ข้างหน้าหน้าโบสถ์อ๋อก็เป็นหมายถึงดักนาคนนี้นะผมว่านะ มาแล้วมาแล้ว อ๋อเอาลินมาแล้วลาเช็ด คุณยังไม่เสร็จอีกเหรอ ลีนาลาเช็ดบอกว่าไม่มันเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี้เองไปที่อู่ต่อเรือกันเถอะ ลีนาเราบอกว่า สวัสดีครับคุณดักนา ดักนาคาร์ลอส ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ จุดๆเลยดักนาว่า เขารู้ชื่อฉันได้ยังไงเนี่ย <laughs> เอาลีนัทยังไม่จบครอบครัวของคุณค่อนข้างมีชื่อเสียงทีเดียวครับ ลีนัทว่า ราชิตก็แยกกับกลุ่มของดักนา และมุ่งหน้าไปยังอู่ต่อเรือ อยู่ในสายตาของออรินละ อะไรเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนั้น ถึงไหม <laughs> ลินบอกว่าไม่มีอะไรหรอกครับเธอเป็นแค่คนตลกเฉยๆตกใจเลย ออรินเราโอ้พระเจ้าราเชตนั่นอะไร อ้าวสงสัยละ ราเชตว่า เกิดอะไรขึ้นนะ นั่น รักความรัก <laughs> อะไรออรินว่า ลินว่าอะไรนะครับผมไม่รู้เรื่องเลยแล้วมันไร้สาระมากเลยนะครับ อ้าว ออรินหัวใจขึ้นโอ้พระเจ้า ราเชตที่จริงคุณเป็น ผู้ชายสินะ <laughs> ผู้ชายก็ยังชอบ <laughs> ชอบผู้หญิง เอาราเชตว่าไงเนี่ยออรินเธอช่างซุ่มซ่ามจริงๆครั้งที่แล้วเธอก็พูดแบบเดียวกันตอนที่ผู้หญิงคนหนึ่งถามทางนี่นะ เธอสวยมากเลยนะสู้ๆนะออรินว่า <laughs> ยุ่งยากใจเหรอ ทีนั้นเรา คุณไม่ฟังผมเลยด้วยซ้ำเนี่ย ออรินัทคิดว่า ฉันบอกได้เลยว่าคุณทำแบบนี้ต่อไปอีกสักพักไปที่อู่ต่อเรือกันเถอะ มาถึงอู่ต่อเรือแล้วออรินัทคิดว่า วัสดุเหล่านี้ประกอบด้วยแผ่นไม้ที่ชำรุดเป็นกองๆและแผ่นไม้ที่มีข้อความว่าการจัดส่งถูกระงับ เจอกับ ช่างอู่ต่อเรือคนนี้หนึ่ง นั่นไม่ใช่ไม้แต่มันคือฟองน้ำฟองน้ำ การเอามาทำเรือเนี่ยมันบ้าไปแล้วอ๋อสปองจี้เหรอมันเป็นสปองจี้ได้ไงมันอุ้มน้ำมากเกินไปเหรอ เจ้าของอู่ต่อเรือเราจะทำอะไรได้บ้างหากไม่มีเงิน พวกเขาบอกว่าไม้เบิร์สราคาถูกๆนำมาใช้แทนไม้สนอีกแล้ว เราเรียนว่าดูเหมือนทุกคนที่นี่จะอ่อนไหวกันหน่อยนะ เรียนว่าเฮ้อ เจ้าของตัวเลยว่าคุณเป็นใคร ในที่นี้ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้ามาในบริเวณนี้ <laughs> เหงื่อตกเลย ออรินว่า มันไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่อยากให้คุณได้พักสักครู่ ขึ้นหัวใจ ออรินว่า นี่คือชาเปปเปอร์มินต์ค่ะฉันคิดว่ามันช่วยให้บรรเทากลิ่นที่ทำให้ปวดหัวได้ ออรินว่าถ้าคุณสูบดมขี้เลื่อยทุกวันคุณจะรู้สึกคลื่นไส้ใช่ไหมคะ สงสัย mint tea เหรอเปปเปอร์มินต์ ช่างต่อเรือคนที่หนึ่งใช่ค่ะ ออรินว่า ชงจากใบชาสดใหม่จากท่าเรือ ฮัมบูร์ก เอาละ ช่างเจ้าของอู่ต่อเรือบอกกลิ่นค่อนข้างดีทีเดียวรู้สึกเหมือนสมองโล่งขึ้นเยอะเลย อะไรว่าราเชต คุณควรพูดอะไรที่ฉลาดและมีเสน่ห์ในสถานการณ์แบบนี้ ราเชตว่า เอ๊เมื่อเราได้ดื่มชาของคุณแล้ว คุณต้องทำอะไรสักอย่างให้พวกเราหน่อยนะ เหงื่อตกเลย จะไม่ได้หมายความว่าให้ พูดอย่างนั้นนะ <laughs> อะไรว่า ฟังตัวเลยว่าชาอร่อยดีเดี๋ยวฉันจะฟังความเห็นของคุณ ลีนัทว่าผมอยากให้คุณทำถังหมักปลาเฮอริ่ง ถังที่มีปัญหาอยู่ เจ้าของอู่ต่อเรือว่า ถังดองปลาเฮริ่งเหรอ สำหรับเรื่องนี้ คุณควร สอบถามกับทาง เวิร์กช็อปอ่ะศูนย์ฝึกอบรมอ่ะ นายช่างคนนี้หนึ่งผมอุดรูเลือดที่ท้องเรือหมดตามที่คุณสั่งเรียบร้อยแล้วผมจะทาขี้ผึ้งลงไปในร่องไม้ งานที่เจ้าของอู่ต่อเรือว่า ลีนัทว่าฮะอะไรนะ แว็กปกติคุณไม่ได้ใช้เรซินเหรอ ช่างอู่ต่อเรือบอกเรซินนั้นแข็ง แต่จะไม่ทนทานในทะเลมันแตกง่ายเมื่อโดนความร้อนและทำปฏิกิริยาไม่ดีกับน้ำมันครับ ช่างอู่ต่อเรือบอกขี้ผึ้งมีความอ่อนนุ่มแต่ไม่ขัดขวางการไหลเวียนของอากาศ ลีนัทว่ามันไวต่อน้ำมันซึ่งหมายความว่ามันมีปฏิกิริยาเหมือนกับไขมันของปลาเฮลิ่ง ตกใจเลยคิดอะไรได้ ลีนัทว่าคิดอยู่ว่าถ้าเรา แทนเรซิน ด้วยแว็กเนี่ย มันจะกันความชื้นได้แต่มันไม่ดูดซับน้ำมัน โอเคก็ได้ความคิดอ่านที่ดีนะ ฉัน อ่านมาว่ามันมักใช้ในโรงงานเซรามิก แต่หลักการก็น่าจะเหมือนกัน ออลลินว่าราเชต คุณกำลังคำนวณอะไรอยู่ในหัวอีกแล้วนะ ลีนัทว่าถังเรานั้นไม่ต่างจากเรือหากวัสดุนั้นทนทานต่อสภาพทะเลได้ก็จะช่วยป้องกันการเน่าเสียได้เช่นกัน ช่างอู่ต่อเรือว่าจากนั้นใช้แหวนโลหะคล้องที่บนขี้ผึ้ง ขันให้แน่นเพื่อไม่ให้มันบิดเบี้ยวเหมือนเรือ และมันจะใช้งานได้นานขึ้นจะอยู่รูปทรงอยู่ ลีนัทว่าวงแหวนโลหะจะช่วยยึดอัดเพื่อให้เกิดการบิดเบี้ยวเป็นการ ผสมผสานที่ดี คิดอยู่นะลีนัทว่า บีแว็กขี้ผึ้ง ไม้สนและวงแหวนเหล็ก iron ring พูดละลีนัทว่าเป็นไปตามที่คิดช่างฝีมือเหล่านั้นรู้คำตอบอยู่แล้ว งั้นคุณมาช่วยผมทำมันได้ไหมครับ เจ้าของเรือเลยว่าได้เป็นสิ่งที่ควรพิจารณา เอาละ ช่างอู่ต่อเรือหนึ่งลองมาทำตามที่เด็กพูดดูไหมเพราะดูเหมือนว่าจะสมเหตุสมผล ช่างอู่ต่อเรือหนึ่งบอกว่าอย่างไรก็ตามในสถานการณ์นี้ เราไม่สามารถสร้างเรือได้อย่างถูกต้อง คุณไม่รู้สึกเบื่อใช่ไหม ช่างอู่ต่อเรือว่า แล้วเราจะมีโอกาสได้ดื่มชาที่เสิร์ฟโดยหญิงสาวน่ารักเช่นนี้อีกเมื่อไหร่ล่ะ เอาละ เจ้าของอู่ต่อเรือว่า ถ้าคุณยืนยันอย่างนั้น เจ้าของอู่ต่อเรือว่าโปรดพิจารณาอธิบาย โครงสร้างและการออกแบบโดยละเอียด ช่างอู่ต่อเรือฮ่าฮ่านานแล้วนะ ที่ฉันไม่ได้ยุ่งขนาดนี้ ขณะที่ราเชตกำลังคุยกับช่างต่อเรือออรินก็กำลัง ดื่มชาสาระแหน่ ก็เห็นกลุ่มของดักหน้า โอ้ออรินว่านะ นั่นชายรูปร่างคล้ายหมีคนนั้น จากที่เห็นเมื่อกี้นี่ บอดี้การ์ด <laughs> ลีนัทนะงั้นแสดงว่าคุณกำลังตามหา ผู้หญิงคนนั้นอยู่สินะ เอาละ ชื่ออะไรเนี่ย โซเลนเซนเหรอเพรสลีโซเลนเซนเหรอ ตอนนี้เราอยู่ในสถานะที่จะต้องซ่อมแซมเรืออย่างเร่งด่วน แต่คุณก็เห็นว่าเรามีปัญหาเพราะถังของคุณนี่แหละ เอางานที่ช่างหัวต่อเรือมาทำ สร้างถังก็ ซ่อมเรือไม่ได้ด้วย เอาละ โดยเส้นนะ บอกว่า คุณกำลังทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ย ไม่พอใจแล้วมั้ง ทีนัดว่า ผมกำลังทำถังดองปลาเฮลิ่งที่ดีที่สุดครับ มาแล้ว ดัก ดายาดักยาดายาดายาคุณกำลังทำถังดองอยู่ในอู่ต่อเรือ ไม่ใช่ในโรงงานใช่ไหม ลีนัดว่า ถ้าปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับช่างฝีมือนั้นกลายเป็นปัญหางั้นผมว่า มันก็ต้องเป็นปัญหาอยู่ดี โรเซนเซนบอกว่าฮะ เขาเรียกค่าตัวเท่าไหร่สำหรับการแสดงแบบนั้น ไม่พอใจมั้ง ช่างอู่ต่อเรือนั่นไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมนี่เป็นเรื่องของความภูมิใจของช่างต่อเรือฮัมบูร์ก จริงเหรอ เซเลนเซนนะว่านะ ดายาว่า ฉันอยากฟังเรื่องทั้งหมดคุณช่วยเล่าให้ฟังที่โรงแรมได้ไหมคะ ราเชสสังเกตรอยบนฝ่ามือของ ดายาแล้วก็พยักหน้า เห็นด้วย ไม่เห็นลายบนฝ่ามือแล้วเป็นยังไงล่ะ ดีนัดว่าเอาละเราไปคุยกันที่โรงแรมดีกว่าครับ ดายาว่า ฉันชื่อ ดายา จากสวีเดนค่ะ และเป็นช่างฝีมือด้วยค่ะเนื่องจากเหตุสุดวิสัยดังนั้นฉันจึงต้องทำงานเป็นพนักงานขายค่ะ เป็นพ่อค้า <laughs> อ่ะ ทำยอดไม่ได้ก็เลยจะเป็นเซลล์ <laughs> เอา ลีนัทว่าอ๋อฉันรู้แล้วเรียกผมว่าลีนัทลาเชตครับสิ่งที่ผมทำคือ เอาเลิฟๆเอา พูดขัดเล็ก ลินเขาเป็นนักประดิษฐ์สักวันหนึ่งเขาจะเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยังพูด เลนเซนว่านักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ทำได้แค่นี้หรือ แค่พาช่างต่อเรือมาทำถังสำหรับดองผักเท่านั้นเหรอ ลีนัทว่า ก็แต่ละคนก็มีสถานะของตัวเองนั่นแหละครับ ออลลินว่า เรากำลังศึกษาการดองปลาเฮลิงซึ่งอาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารในอังกฤษค่ะ ลีนัทว่า คุณแนะนำตัวผมอย่างยิ่งใหญ่เหลือเกินเลยครับ ดายาบอกว่า ทำไมคุณถึงเดินทางไกลมาถึงเมืองฮัมบูร์กเพื่อช่วยแก้ปัญหาวิกฤตอาหารในอังกฤษ จุดประสงค์ก็คือการหาถังดอง ที่ยังใช้งานได้จริงหรือ ดายาว่าแล้วลีนัทว่าต่อไม่ ผม ไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นครับ จุดๆเลย เราเรียนว่าขณะนี้ผู้คนในพื้นที่กำลังเดือดร้อนเพราะปลาเฮลิงเน่าเสียค่ะ ดายาว่า ดูเหมือนคุณจะคิดว่าสาเหตุของการเน่าเสียอยู่ที่ถังการเก็บรักษาใช่ไหมคะ ลีนัทเราว่า ผมมาเรียกเหตุผลนี้ว่าเป็นเหตุผลแรกก็แล้วกัน แล้วก็ ลีนัทว่าคุณปลอมแปลงถังไม้สนให้ดูเหมือนถังไม้โอ๊กแล้วนำไปแจก จ่ายเอ้า นักนาเป็นคนทำเหรอ ดา ดายา <laughs> ดายาในสวีเดนเนี่ยเขาบอกว่าเธอบอกว่า เวลา ปลาแฮร์ริ่งหมักเรามักจะใช้ถังไม้ซีดาน กลิ่นเหม็นมาก แต่ไม่เน่าเสียนี่เป็นวิธีการถนอมอาหารเฉพาะของภาคเหนือที่สืบทอดกันเป็นเวลานาน ดายาว่าอย่าบอกนะว่าคุณเอาเรซินมาเคลือบไม้สน ลีนัทว่าคุณจับทางได้อย่างรวดเร็ว ดายาว่าถ้าอย่างนั้นนั่นก็เป็นสาเหตุของการเน่าเสีย ถ้าหากคุณทาเรซินบนไม้สนน้ำมันภายในก็จะลอยขึ้นมาที่ผิว เมื่อนำไปผสมกับอาหารก็จะเกิดการเน่าเสียใครก็ตามที่มีประสบการณ์ในการจัดการไม้จะรู้เรื่องนี้ดี ลีนัทบอกว่า ดังนั้นผมจึงตัดสินใจใช้ขี้ผึ้งครับแวก ดายาว่าถ้าใช้ขี้ผึ้งจะช่วยป้องกันการเน่าเสียได้อย่างแน่นอน ดายาว่าคุณบอกว่าคุณใช้ถังไม้โอ๊กใช่ไหมไม้โอ๊กแข็งและหนากว่าไม้สน ดายาว่าเดิมทีพวกเขาใช้ไม้โอ๊กและ เคลือบด้านในด้วยเรซินคงเป็นไปได้ว่าจุดๆดายาว่าต่อ มันดูเหมือนว่าพวกเขาใช้กระบวนการที่แตกต่างจากวิธีการของสวีเดน ปริมาณเกลืออาจจะสูงกว่าปกติเล็กน้อย อ๋อคนมีความรู้นี่ เอาเรียนว่าดูเหมือนเราได้ค้นพบกับช่างฝีมือที่เหนือความคาดหมายเสียแล้ว เอาเรียนว่าและราเชตคุณชอบผู้หญิงที่เงียบๆและฉลาดใช่ไหมคะ ยุ่งยากใจ <laughs> อรลินเจอช่างตลกจังทำไมถึงเอาเรื่องนั้นมาพูดแบบที่นี่ล่ะ อรลินก็พูดกระซิบเบาๆที่หูของราเชตเพื่อไม่ให้คนอื่นได้ยิน ช่างต่อเรือใน อู่ต่อเรือใช้สิ่งใดในการทำถังดองคะ ราเชตก็ตอบว่า พวกเขา ใช้สปาร์คนี่เป็นไม้ชนิดหนึ่งนะ ไม้สปาร์คไม้สนชนิดหนึ่งครับ ก็ไม่ใช่ไม้ที่ไม่ดีนะแต่อะไร ลีนัทว่า คุณภาพยังคงลดลง ไม่ว่าช่างฝีมือจะเก่งแค่ไหนมันก็เป็นคนละประเภทกันโดยสิ้นเชิง เอาละดักนาบอกว่าคุณพูดถูก ฉันจะต้องไปตรวจสอบด้วยตัวเองแล้ว เอาละครับไปที่อู่ต่อเรือครับ ที่อู่ต่อเรือ ดูใบหน้าของพวกเขาแล้ว มีแวววิตกกังวลนะ มีอะไรเกิดขึ้นเหรอเนี่ย ถังไม้ใบหนึ่งอยู่ด้านล่างมีน้ำขังอยู่เป็นจำนวนมากที่ก้นถัง นี่นะครับประทับใจเลยครับ แม้แต่ความล้มเหลวก็ยังกลายเป็นงานศิลปะในระดับนี้ ช่างต่อเรือหนึ่ง นี่มันควรจะเป็นโอกาสที่ ทำให้ช่างทำไม้ที่หยิ่งยโสเหล่านั้นสำนึกผิดนี่คืออะไร นี่นัดว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่เนื้อไม้สนเองแต่เป็นลายไม้ที่บิดเบี้ยวต่างหาก ดานามาด้วย ดายาดูเหมือนปัญหาจะไม่ได้ เป็นเรื่องที่ไม้แล้วล่ะ ช่างอู่ต่อเรือบอก หญิงสาวคนนั้นพูดถูกแล้ว ประเด็นนี้ไม่ได้อยู่ที่ไม้ ดายาว่ามันจะต้องใช้ความแม่นยำสูงกว่าที่คาดไว้ ช่างอู่ต่อเรือว่า ดังนั้นเราจะทำอะไรต่อจากนี้ดีล่ะ ลีนัทคิดอยู่ น่าสนใจ มันเป็นความเร็วเดียวกับข้อสรุปของฉันเลย ออราลินว่า โอ้โอ้โอ้ <laughs> เขา มองเธออย่างตั้งใจมากแสดงว่าเขาต้องชอบเธอมากแน่ๆ ลีนัทว่า พ่อค้าผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นช่างฝีมือ ดูเหมือนว่าตำแหน่งนี้จะไม่ใช่แค่ข่าวลืออีกต่อไปแล้ว พูดถึงดักนาดานา ลีนัทว่า ถ้าให้ผมตัดสินใจผมจะดูที่โครงสร้างที่ปิดสนิทก่อนวัสดุ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไม้แต่อยู่ที่แรงบิดงอ ดายาว่า ราเชต อยู่ตรงนั้นแหละคืออะไร ครับ ผม ไปข้างหน้าเลย ดีนัท ในสถานการณ์นี้คุณน่าจะคำนวณสิ่งที่จำเป็นไว้แล้ว ดายาว่าถ้าคุณบอกว่าคุณอยากช่วยเหลือผู้คนที่กำลังอดอยากใช่ไหมฮะ เราจะต้องการบางสิ่งบางอย่างค่ะ ลีนัทคิดอยู่ วัสดุที่จำเป็นได้แก่ เอ้าคงเป็น quest ที่เราต้องไปหานะขี้ผึ้งและโลหะฮะ ลีนัทว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดหาวัสดุแล้วครับ ราเชตได้ฟังคำอธิบายแล้ว ก็ ราเชตและคนอื่นก็มุ่งหน้าไปยังท่าเรือ ฮิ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 เลยอะไร เอาละลีนัทว่าโลหะจากเมืองอัมสเตอร์ดัมขี้ผึ้งก็อยู่ที่ คิดอยู่ อีตลอดเลย อะไร นี่ลีนัทยังไม่รู้ตัว ลีนัทว่าแล้วคราวนี้คุณกำลังพูดถึงอะไรล่ะ เอาลีว่าเท่าที่ฉันเห็นเธอก็ชอบคุณเหมือนกันนะ ยุ่งยากใจเลย ลีนัทก็เพราะว่า คุณตีความทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นเรื่องโรแมนติกไปหมดนั่นแหละ แล้วก็ลีด้วย ลีนัทว่า คุณไม่ควรติดตามใครอย่างไม่ระมัดระวังเลยจริงๆ ลีนัทว่าต่อ เราสามารถหาขี้ผึ้งได้จากเมืองโกนิงเกนออกเดินทางกันเลย เอาลีนัท คิดอยู่ ผู้ชายคนนั้นขี้อาย หมายถึง ราเชตนะเขาพูดอะไรไม่ออกหน้าออกตาเขาหญิงที่เขาชอบแต่เขาก็ตอบรับคำขออย่างรวดเร็ว คุณคิดว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นเหรอ ครับเราต้องไปหาของ ตามที่ต้องการมานะครับ เราติดตาม ตอนต่อไปนะครับ